ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ามาในรายการช่วงสายของวันหยุด ขออภัยหากว่าจะมีเสียงบางเสียงเข้ามาสอดแทรกในระหว่างที่แอดมินได้เล่าเรื่องเพราะว่าเป็นการอัดเสียงนอกสถานที่นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ขอนำเสนอชาดกที่ว่าด้วยความโลภครั้งหนึ่งในพุทธกาลสมัยพระเชตวันในนครสาวัตถีต้นกำเนิดแห่งนิทานความดีที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้เป็นชาดกตามลักษณะธรรมอันปรากฏขึ้นกาลครั้งนั้นก็เช่นกันพระพุทธศาสดาทรงตรัสพระธรรมคำสอนในข้อความความโลภนี้ขึ้นอรรถกถานั้นมีต้นเหตุมาจากการที่บรรดาเหล่าภิกษุณีแห่งพระเชตวันมหาวิหารแห่งนี้ได้กระทำสิ่งที่ไม่ดีงามนั่นก็คือความโลภนั่นเองเหล่าภิกษุณีดังกล่าวมีถูนันทาเถรีเป็นหัวหน้าคอยควบคุมดูแลเหล่าภิกษุณีให้อยู่ในวินัยสงฆ์อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ นี่ก็ถึงเวลาต้องออกบิณฑบาตแล้วเมื่อสวดมนต์เสร็จท่านต้องตามเราออกมาเถิดพระภิกษุณีต่างมีวัดปฏิบัติงดงามอันดีหน้าที่หนึ่งซึ่งกลุ่มของพระถูนันทาเถรีปวารณาไว้ก็คือบิณฑบาตกระเทียมเพื่อประกอบภัตตาหารบ้างเป็นโอสถบ้างตามวาระ บิณฑบาตทางนี้ด้วยขอรับเจริญพรโยม นี่เธอทั้งหลายเร็วๆเข้าพระสุนีมาทางนู้นแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันบิณฑบาตนะข้าก็รีบๆอยู่แล้วเนี่ยครั้นต่อมาได้มีอุบาสกผู้ค้ากระเทียมในนครสาวัตถีได้กราบปวารณาถวายกระเทียมแก่ภิกษุณีสงฆ์เพื่อไม่ให้ลำบากไปเที่ยวบิณฑบาตกระผมนำกระเทียมจำนวนมากมาถวายพระแม่เจ้าขอรับเจริญพรโยมขอให้ท่านทำมาค้าขายสะดวกสบายสำเร็จดังใจนะท่านสาธุสาธุอุบาสกผู้ปวารณากระเทียมยังได้สั่งคนดูแลโรงเรือนเก็บสินค้านี้ไว้ให้ถวายแก่ภิกษุณีไปทุกครั้งครั้งละ สองถึงสาม ห่อแต่ว่าในช่วงนั้นในครั้งหนึ่งทางราชการมีงานฉลองกระเทียมที่ร้านรวมถึงส่วนที่เก็บตุนไว้ของพ่อค้าใจบุญผู้นี้ได้ถูกกว้านไปจนหมด กระผมต้องขออภัยพระแม่เจ้าด้วยขอรับกระเทียมที่ร้านได้ถูกซื้อไปหมดไม่มีเหลืออยู่เลยขอรับถ้าฉะนั้นควรทำเช่นไรดีเล่าวันนี้บิณฑบาตมาก็ได้น้อยมากกลัวไม่พอสำหรับทำโอสถขอพระแม่เจ้านำบริวารไปที่ไร่กระเทียมเถิดเรายังมีกระเทียมกักตุนอยู่ที่ไร่ไม่น้อยขอรับได้สิได้สิขอบใจท่านมากนิมนต์พระเถรีที่ไร่กระเทียมขอรับกระผมจะนำทางไปเดี๋ยวนี้และไม่นานเหล่าภิกษุณีก็ถึงที่เก็บกระเทียมภายในไร่ของอุบาสกซึ่งออกปากถวายไว้แล้วเหล่าภิกษุณีจึงทำการขนเอากระเทียมเหล่านั้นกลับวิหารเชตวันอย่างมากมายไม่รู้จักประมาณ โอ้โห กระเทียมหัวงามๆทั้งนั้นเลย เราช่วยกันขนกลับไปเยอะๆเถิดพักนี้ ชาวบ้านออกมาใส่บาตรกระเทียมกันน้อยเหลือเกินขนไปเยอะๆ เราจะได้มีพอทำโอสถไว้หลายๆเดือนไงเล่า คนงานในไร่มองเห็นการกระทำของภิกษุณีได้ขนย้ายกระเทียมไปจนหมดจึงร้องขึ้นว่า โอ้ยท่านพระภิกษุณีจะขนไปทำยาหรือเอาไปขายกันนะเยอะขนาดนั้นเชียว การกระทำของท่านนั้นไม่สมควรเลยกว่าพวกผมจะเก็บกระเทียมพวกนั้นจากไร่มาหมดก็ใช้เวลาเกือบ สองสาม อาทิตย์ ท่านรู้ไหมว่าเราได้รับความลำบากเช่นไร ท่านมาบิณฑบาตเพียงวันเดียวเท่านั้นขนไปจนหมดเลยนะท่าน เมื่อพระภิกษุในพระวิหารได้ทราบข่าวจึงรู้สึกอับอายและโกรธเคืองนำความนี้ไปทูลแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นพระภิกษุกราบทูลความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วได้ทรงตรัสตำหนิภิกษุณีทูลนันทา ในครั้นนั้นพระทรงเปิดสังฆสภาเพื่อแสดงธรรมที่เหมาะแก่การโปรดภิกษุณีผู้โลภมากไว้ในการนั้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มีความปรารถนาไม่รู้จักพอนั้นก็มิอาจกระทำให้ลาภผลของตนยั่งยืนได้ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ภิกษุณีทูลนันทามีความโลภเป็นใหญ่แม้ในอดีตชาติเธอก็เคยพลาดพลั้งเพราะความโลภมาแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสาธกความโลภนั้นด้วยชาดกสุวรรณหังดังนี้ย้อนกาลเวลาไปยังพุทธสมัยพุทธเจ้าพระองค์ก่อนพระโพธิสัตว์จุติขึ้นในครอบครัวพราหมณ์สกุลหนึ่งเมื่อเติบโตเป็นหนุ่มก็ได้รับการตกแต่งให้วิวากับสตรีอันมีชาติตระกูลสมควรกันเมื่อแต่งงานออกเรือนแล้วก็เป็นครอบครัวพราหมณ์อยู่ในจารีตแห่งวรรณะและมีทรัพย์สินพอกินอยู่ได้ไม่ขาดสน พราหมณ์ผู้นี้ได้มีลูกสาวถึงสามคนนับวันก็เจริญวัยขึ้นในขณะที่บิดามารดาเริ่มร่วงโรยสู่วัยชราอันเป็นธรรมดาของโลกในที่สุดเทวทูตองค์ที่สี่ที่ชื่อว่ามรณะได้นำความตายมาสู่ครอบครัวพราหมณ์ผู้หาเลี้ยงภรรยาและบุตรสาวถึงแก่กรรมลงในที่สุด ฮือฮือท่านพี่จากไปแล้วแล้วน้องจะเลี้ยงลูกต่อไปได้ยังไงพราหมณ์ผู้นั้นครั้นถึงกาลชีวิตลงแล้วก็ไปเกิดเป็นหงส์ทองในป่าใหญ่อันสมบูรณ์ในกำเนิดใหม่หงส์ทองมีญาณระลึกชาติได้เพราะเมื่อมีอานิสงส์ของพระโพธิสัตว์ครั้นเติบโตได้เติมวัยสรีระเต็มไปด้วยขนทองคำงดงามจึงทำสมาธิอนุสติญาณสู่กาลอดีตเมื่อยังเป็นมนุษย์ด้วยความใคร่รู้อืมก่อนหน้านี้เราอยู่ในวรรณพราหมณ์หรือมีภรรยามีบุตรหญิงแล้วถึงสามคน ในยานสมาธินั้นพวกนางไม่ได้อยู่สุขดังเก่าเพราะขาดแคลนคนเลี้ยงดูช่างน่าสงสารจริงๆในยานสมาธินั้นความสงสารบังเกิดแก่สุวรรณหงส์เป็นอย่างยิ่งความเป็นอยู่จริงที่บุตรีและนางพราหมณ์ได้ประสบก็คือการมีชีวิตอยู่อย่างเพื่อรับจ้างทำงานหนักให้ผู้อื่นสุขสบายงานหนักเหลือเกินไหวหรือเปล่าท่านแม่ฮือฮือทำไมท่านต้องทิ้งพวกเราไปด้วยถ้าพ่อเจ้ายังอยู่พวกเราก็คงไม่ต้องลำบากเช่นนี้เราทำงานหนักเหลือเกินพญาหงส์มาทราบทุกสิ่งแจ้งจากยานแล้วจึงเร่งบินมาสู่ครอบครัวเดิมของตนเพื่อช่วยเหลือให้สุขสบายว้าวหงส์ทองคำไหนพี่อุ้ยใช่จริงๆด้วยหงส์ทองคำเหลืองอร่ามไปทั้งตัวเลยมาจากไหนกันเนี่ยจับไว้เร็วๆลูกจับไว้เร็วๆลูกจะดีหรือท่านแม่เป็นพญาหงส์เชียวนะที่ยอมให้เราจับง่ายๆหรือช้าก่อนเถอะลูกเอ๋ยเราคือบิดาของเจ้าเมื่อเกิดในร่างทองคำนี้ลูกเอ๋ยจากนี้ไปจงนำขนทองคำนี้ไปเลี้ยงชีวิตอยู่กินกันให้สุขสบายเถิดพญาหงส์ทองคำนั้นได้สลัดขนไว้ให้และอำลาจากไปอุ้ยนั่นขนทองคำงานนี้รวยแล้วเราท่านพ่อคงเป็นห่วงพวกเรามากเกิดใหม่แล้วยังเป็นห่วงพวกเราอีกมีขนทองคำของท่านพ่อแล้วพวกเราก็สบายแล้วสิท่านพี่ใช่จ้าน้องพวกเราไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเคยแล้วขอบคุณท่านพ่อจริงๆไม่นานต่อมาฐานะของนางพราหมณ์และลูกๆก็ดีขึ้นพญาหงส์ทองคำก็ยังแวะมาสลัดขนไว้ให้เป็นระยะระยะโดยที่ไม่ได้ทอดทิ้งแต่ประการใดอึ๊บสองสามขนคงจะพอแล้วนะพวกลูกๆพวกเจ้าสุขสบายกันแล้วเราก็สบายใจวันหนึ่งด้วยความปรารถนาไม่รู้จักการพอของนางพราหมณ์กลับคิดร้ายต่อผู้มีพระคุณคิดแผนร้ายขึ้นมาแผนหนึ่งนี่ลูกๆมาฟังแม่พูดนะลูกนะลูกๆเชื่อแม่เถอะหากวันหนึ่งพญาหงส์ไม่กลับมาอีกพวกเราจะกระทำการอย่างไงคราวนี้หากเขาบินมาหาเราเราจะต้องจับตัวถอนขนเอาไว้ให้หมดนะลูกเราจะรวยกันใหญ่ <laughs> จะดีหรือท่านแม่ท่านพ่ออุตส่าห์ช่วยเราไว้นะนั่นนะสิข้าไม่อยากทำตามที่ท่านแม่บอกหรอก สงสารท่านพ่อนะท่านแม่ท่านจะเจ็บปวดเพียงใดพวกข้าเชื่อว่าท่านพ่อไม่ทิ้งเราไปหรอกท่านแม่อย่าทำอย่างนั้นเลยท่านพ่ออุตส่าห์เป็นห่วงเรานะเมื่อบุตรสาวไม่เห็นด้วยกับแผนการร้ายของนางพราหมณ์นางพราหมณ์จึงวางแผนกลดอกพญาหงส์และจับมาจัดการถอนขนทองคำโดยตนเองลูกๆไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนางเลยแต่นางนั้นได้วางแผนไว้แล้วหลอกล่อให้พญาหงส์มาหาตนและกักขังพญาหงส์ไว้ลงมือถอนขนพญาหงส์จนหมดร่างแน่นี่แน่ไม่มีใครช่วยข้าทำข้าทำเองก็ได้อย่าดิ้นสิท่านพี่ท่านน่าจะดีใจนะที่เจ็บตัวแค่นิดเดียวแต่ช่วยลูกช่วยเมียให้สบายไปทั้งชาติน่ะ เฉยๆรู้ไหมข้าถอนขนลำบากโอ้ยโอ้ยข้าเจ็บข้าเจ็บทำไมทำกับข้าอย่างนี้นางพราหมณ์ผู้โง่เขลาต่อไปเจ้าจะไม่ได้อะไรจากข้าอีกแล้วข้าก็ขอแค่ขนของท่านหมดร่างกายเท่านั้นแล้วจึงจะปล่อยตัวท่านไปท่านจะเดือดร้อนอะไรกันเล่าเพียงแค่เสียสละขนในร่างกายของท่านให้หมดร่างก็เท่านั้นแหละ ฮือข้านี่แหละข้าจะต้องรวยรวยรวยกับใครในแถวย่านบัดนี้คราวนี้แหละทรัพย์สินเงินทองจะเต็มบ้านเต็มเรือนเลยทีเดียว นางพราหมณ์ได้ถอนขนออกไปหมดทั้งร่างของพญาหงส์จึงทำให้พญาหงส์นั้นได้รับความทุกข์ทรมานร่างกายมีเลือดท่วมตัวเลยทีเดียวโอ้ยโอ้ยเราเจ็บปวดแสนทรมานเหลือเกินด้วยการที่พญาหงส์ไม่ได้สมัครใจมอบขนทุกเส้นที่ถอนมานี้จึงกลายเป็นขนนกธรรมดาธรรมดานางพราหมณ์รู้สึกโกรธมากจึงจับพญาหงส์ใส่ตุ่มขังไว้รอขนชุดใหม่ในฤดูกาลหน้า โอ้ยโอ้ยข้าเจ็บทุกข์ทรมานเหลือเกินเมื่อเจ้าไม่สำนึกบุญคุณของเราเกิดความโลภขนาดนี้เราจะไม่ขอช่วยเจ้าอีกแล้วโดยบุญญาบารมีพระโพธิสัตว์เพียงไม่กี่วันขนทองคำชุดใหม่ก็งอกขึ้นเต็มตัวบัดนั้นเองพญาหงส์ได้บินหนีไปยังที่อยู่ของตนตั้งแต่นั้นมานางพราหมณ์กับลูกๆก็ไม่ได้มีโอกาสพบตัวพญาหงส์อีกเลย พระพุทธองค์ทรงตรัสชาดกจบแล้วแล้วจึงเอ่ยขึ้นว่าคนใดได้สิ่งใดควรยินดีในสิ่งนั้นเพราะความโลภเกินประมาณชั่วนักนางพราหมณ์จับพญาหงส์เสียแล้วจึงเสื่อมจากทองคำในพุทธกาลครั้งนั้นนางพรามณีกำเนิดเป็นภิกษุณีทูลนันทาธิดาทั้งสามกำเนิดเป็นเหล่าภิกษุณีบริวารพญาหงส์ทองนั้นเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า คำว่าโลภะหมายถึงความโลภความอยากได้อยากมีอยากเป็นเป็นกิเลสอย่างหนึ่งในบรรดากิเลสใหญ่ทั้งสามนั่นก็คือโลภะโทสะโมหะโลภะเกิดขึ้นกับผู้ใดก็แล้วแต่ทำให้จิตใจร้อนรุ่มดิ้นรนไม่เป็นสุขโลภะเป็นอันตรายแก่ธรรมทั้งปวงก็คือเป็นตัวทำลายศีลธรรมมโนธรรมสันติธรรมวัฒนธรรมสามัคคีธรรมยุติธรรมและธรรมชาติโลภะละโดยการให้ทานเสียสละเกื้อกูลเอื้อเฟื้อในทางที่ชอบเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับความโลภก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลื่อนคลิปไปที่อื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามได้โปรดกดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมฟังอยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอสวัสดีค่ะ